สวัสดีทุกคนนะครับ กู้ซากมาแต่งซิ่งเก็บเข้ากุคันที่ 9 กันแล้วนะครับทุกคน แต่คันนี้มันไม่เหมือนซากเท่าไหร่นะ มันดูใหม่อยู่นะครับ แต่ล้อมันไม่มี เพราะว่าผมซื้อมาในกลุ่ม Discord นะครับ ที่ราคา 725,000 บาท ก็ได้มาสภาพนี้เลยนะครับ ล้อไม่มีนะครับ แต่ว่าได้เครื่อง V8 4.0 Twin Turbo มาเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าจูนหรือยัง เพราะรถวิ่งไม่ได้นะครับ วิ่งและลื่นนะครับรถโดยรวมแล้วมันเป็นทรงที่สวยผมชอบนะครับ มันเป็นทรงแบบ GT ใช่ไหมเปิดไฟหน้านะครับ ไฟหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ ด้านหลังแบบสปอยเลอร์เท่จัด Merquist JF นะครับ ชื่อใน map ของเขานะ และนี่คือรถตัวจริงนะทุกคน มันคือ Mercedes AMG GT Black Series มันจะเป็น V8 Twin Turbo เนาะ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้นะด้านข้าง ก็คือเขาวางเครื่องมาตรงรุ่นเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็มีล้อ AMG แบบนี้นะครับ ชุดแต่ง AMG อะไรแบบนี้ใช่ไหม เครื่องวางหน้าขับเคลื่อนล้อหลัง รถคันนี้ได้จากอีเวนต์ Ginger Beard นะครับทุกคน เก็บ Ginger Beard 30 อันเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ เราก็ต้องซื้อจากผู้คนเท่านั้น วิธีการหาซื้อรถนะครับทุกคนเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มาในหน้า map เขา และมาที่ Social Link ด้านล่างตรงนี้นะครับ Discord เนาะ จากนั้นเราก็ยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใน Discord ของ Fix It Up มันจะมี Car Value ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนี้นะ สามารถเช็คราคารถได้นะทุกคนว่าเราจะขายผู้คนที่ราคาเท่าไหร่ มันจะเป็น rate ราคานี้นะ อย่าง 86 ก็150,000อย่าง Raptor ก็160,000 Forex ประมาณนี้นะ แล้วเราก็มาดูที่ Car Market ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีขายกันนะครับทุกคน อย่าง Camaro ก็160,000 Audi คันนี้ก็ offer มาเสนอราคาไป Benz rare คันนี้ก็ 1.7 ล้านนะครับ เฮ้ยทุกคนมันมีรถคันนี้ด้วยเหรอ อันนี้น่าจะรถ rare ไหม 1.3 ล้าน R34 นี่เขาก็มีขายนะ R8 2.8 ล้าน นี่คันนี้ 350Z 1.3 ล้าน แล้วก็ AMG GT ที่เราซื้อมา อันนี้เขาขาย 550,000 เองนะ เราซื้อมา 725,000 อันนี้ถือว่าถูกมากเลยนะ 550,000 ถ้าเราจะซื้อเราก็ DM ไปได้เลยนะครับ กดแชทตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปคุยกับเขานะ เฮ้ยทุกคนซิลเวีย ว้าวซิลเวียอยากได้เลย อันนี้ S14 ป่ะ ก็น่าจะเป็นซิลเวีย S14 นะทุกคน เพราะว่าไฟหน้าประมาณเนี้ย โอ้โห เท่นะครับทุกคน เท่จัด แต่ผมน่าจะเงินไม่พอนะ คันนี้น่าจะมีเป็นล้านอยู่นะฮะ เหมือนว่า Merquist JF จะราคาลงนะทุกคน เขาขายกันที่ 550,000 เองนะตอนนี้นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราพารถคันนี้ไปใส่ล้อกันก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำสีทำเครื่องกันอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้รถวิ่งยากมากๆ เดี๋ยวเราเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อยละกัน ทุกคนเวลาเล่นในคอมมันกด shift ได้นะ ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็กด shift นะครับ เราสามารถเบิ้ลรอบตัดได้ที่สุดแบบนี้นะครับ ได้ถึง 8,000 รอบนะครับ เร่งรอบได้อย่างนี้นะฮะ แล้วเวลาออกตัวเราก็แบบปล่อย shift นะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ล้อเรามันไม่ได้นะทุกคน ผมจำเป็นต้องไปซื้อล้อก่อนนะครับ ก็พยายามประคองรถมาที่ร้านล้อนะทุกคน หวังว่าเราจะเอารถขึ้นที่ยกตรงนี้ได้ โอเคถึงแล้ว โอ้โห มีคนด้วยนะครับ เป็นรถเบนซ์เหมือนกันนะ ตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรนะ ตรงเดียวกันเลยนะครับ ว้าว ของเขาก็เท่ เราตรงกลางเรียบร้อย กดปุ่มสีเขียว สไลด์รถขึ้นไปเลย ไปเลือกลายล้อกันครับทุกคน แล้วก็เลือกยางด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นยางสปอร์ตนะครับ ผมคิดว่าผมจะเอาเป็นล้อตัวนี้นะทุกคน ล้อดาวเงาเงาเอาเบอร์สัก 21 แล้วกัน 260 นะครับ เอามาเส้นหนึ่งก่อนนะ เพราะเราต้องลองนะฮะ แล้วก็ยางเบอร์ 20 1 เส้น ใส่เป๋าเรียบร้อย เอาล้อเอายางออกมาขึ้นเรื่องยกเรียบร้อย ดูยางซิสวยไหมทุกคนสวยนะ แล้วก็ใส่ล้อซิว้าวเอ้ยทุกคนพอดีเลยอะก็เดี๋ยวเราเอาซื้ออีก 3 ล้อ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาซื้อใหม่อีกทีนะทุกคนเพื่อที่ว่าเราจะใช้ยางสปอร์ตนะครับ เราก็จำยางเบอร์ 20 ขอบ 21 นะครับ ความกว้าง 260 ใช่ไหมโอเคเก็บใส่เป๋านะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราสามารถเอาล้อออกมาให้หมด แล้วก็ยางด้วยเนาะ ออกมาให้หมดเลย แล้วเราก็สามารถใส่ทีเดียวเลยทุกคน เห็นเขาทำกันเราเลยทำมั่ง ใส่ไปให้ครบแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบึ๋งบึ๋งบึ๋งนี่เรียบร้อยเลย เราก็ใส่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะล้อสุดท้ายนะครับโอ้ทุกคนสวยมากนะครับ โอ้ดู fitment มันดูพอดีเลยอะเดี๋ยวลองเอารถลงแล้วลองขี่ดูนะ ว่าแบบติดไหมเนาะขึ้นรถรอเลยสตาร์ทเครื่องปลดเบรกมือนะครับ ถอยหลัง โอ้โห fitment แบบตึงเปี้ยทุกคน ถ้าเราใช้ยางบางสุดผมว่าน่าจะพอดีนะ อันนี้เหมือนล้อมันจะยางมันจะใหญ่ไปนิดเดียวนะครับใช้ยางเบอร์บางสุดได้เลย โอ้โหเท่นะทุกคนนะ อันนี้เครื่อง V8 Twin Turbo ใช่ไหมนะครับ มันจะหนักๆหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาจูนยังนะ เดี๋ยวเราลองดูเวลาก่อน เพราะผมต้องการที่จะโอ้ยรถเรา ผมต้องการที่จะโอ้ยทุกคน โอ้ย <laughs> มีมึนหัวกันบ้างอะผมต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ อยากให้มันมีปุ้งปั้งนะฮะแบบยิงระเบิดระเบิดนะ จะเปลี่ยนไปใช้เป็นเครื่อง V6 3.8 หรือยังไงเนี่ย เครื่อง R35 นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเวลากับเครื่องตัวนี้ก่อนนะ ผมคิดว่าน่าจะจูนแล้วแหละ รู้สึกถึงความพุ่งอยู่นะครับ เวลากดคันเร่งนะ แต่ก็ไม่ชัวร์นะครับ โอเคฮะ เรามาถึงสนาม drag เรียบร้อย ผมก็กดปุ่มนะครับ รอบตัดเรียบร้อย รอไฟเขียวมาป้ายนะครับ โอ้ เหมือนจะยังไม่จูนทุกคน รู้สึกออกตัวไม่ค่อยพุ่งเลยนะครับ 6.96 แต่เวลาก็โอเคนะครับ กับรถ body หนักๆแบบนี้นะ 6.96 น่าจะยังไม่จูนนะครับ ลองอีกทีนึงนะครับ 3 2 1 ป้ายปูด ครับผมออกตัวไม่ค่อยพุ่ง คิดว่ายังไม่จูนเวลาก็จะอยู่ที่ 6.9 นะครับ กับเครื่อง V8 Twin Turbo เนาะ Mercedes-Benz AMG GT รถคันนี้ผมตั้งใจจะทำสีขาวนะทุกคน ให้มันแบบสวยๆนะครับ เหมือนรูปตัวจริงเลย สีขาวแบบนี้เลยทุกคน White Pearl โอ้โห สวยจัด Mercedes AMG GT เรา แล้วผมจะทำสีกระจกด้วยนะ อันนี้มันทึบไปนะครับ เราต้องทำสีกระจกให้มัน 70% นะครับ ให้มันเห็นข้างในหน่อยอ่ะ ผมว่า no tint ไปเลยดีกว่า ใสๆนะครับ การที่เห็น detail ข้างในเนี่ยผมชอบนะ แบบว่านะครับนี่ฮะ มันดูรถมี detail นะ มุมมองภายในครับทุกคนประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็มาที่ spare part กัน เดี๋ยวเรามาซื้อเครื่องกัน ซึ่งเครื่องตัวนี้เราต้องถอดเก็บแล้วล่ะ เอาไว้ใช้กับคันอื่นแล้วกัน ถอดหม้อน้ำถอดแบต โอเคเรียบร้อย เก็บใส่เป๋าให้หมด ถ้าเบิกใหม่นี่หลายหมื่นอยู่นะทุกคน เครื่องตัวนี้ เราจะใช้เครื่องนี่ครับทุกคน 3.8 V6 มันจะมีปุ้งปั้งอะนะครับ แล้วก็ได้แรงม้าเอาไปจูนเนี่ยพันกว่าม้าเหมือนกันนะ 14,000นะครับสำหรับ Engine Block เนาะ Cylinder Head ก็ 5,000 อ่ะ 20,000 แล้วพอท่ออีก 2,000 อ่ะ 22,000 ฝาเครื่องก็ประมาณ 25,000นะครับแล้วก็ปลั๊กอีก160ประมาณ 25,000นะเครื่อง V6 3.8 ซื้อแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ250แล้วก็หม้อน้ำ320แล้วก็ coolant อีก10 บาทครับแล้วเราก็เก็บนะครับเอ้ยทุกคนกระเป๋าเต็มครับเราจำเป็นต้องเอาเครื่อง V6 ออกมานะฮะและเราจำเป็นต้องใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็กด Bring Part มาเนาะแล้วก็ใส่นะครับโอเคน่าจะได้อยู่เรียบร้อยนะทุกคนแต่นี่ก็คือเครื่อง V6 3.8 ไอ้ยะสวยไหมทุกคนนะ AMG GT AMG GT Black นะครับไม่รู้ Black ยังไงอันนี้ทำสีขาวเรียบร้อยสตาร์ทเครื่องเอ้ยลืมซื้อเกียร์ก็ต้องเป็นเกียร์ตัวนี้นะ7 speed นะ 8,700 ก็รวมๆก็จะประมาณสัก 30,000 40,000 นะประมาณนั้นนะครับใส่เกียร์เรียบร้อยน่าจะครบแล้วล่ะสตาร์ทเครื่องกดเบรกมืออ่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะ ดูรอบตัดผมปล่อยนะ ปั๊มปั๊มนี่นะ ปังปังมันเท่ตรงนี้นะคนเครื่องตัวนี้ มันยิงแบบปังปังนะ ประมาณนี้ยังไม่จูนมันจะยังไม่ค่อยปังเยอะต้องจูนนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า AMG GT คันนี้จะวิ่ง top speed ได้เท่าไหร่นะครับผม ก็รอบตัดมาเรียบร้อยนะครับ3 2 1ป้าย นะครับมาเร็วไหมรอบมาเร็วไหม นะครับพุ่งๆแป๊บเดียว105 106นะครับไม่ทันขาดคำ200แล้วนะทุกคน หวังว่าจะไม่มีรถปาดหน้าเรานะครับโอ้โห แรงจัดทุกคน207 208นะครับ โอ้โห300แม่เจ้าแมปโหลดถ้าไม่ทันนะครับโอ้ยยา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  โอ้ยต้องไป respawn ใหม่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาวิ่งข้างนอกได้ไหม ผมจะลองดูนะ จะลองวิ่งเลนนี้นะครับ เลนนี้ก็วิ่งง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องมีรถติด แต่มีตึกอะดิ แล้วมันเลี้ยวด้วยอ่ะได้อยู่ เดี๋ยวเราได้เห็น top speed นะครับบนทางดินด้วยนะ ครับเอ้ยแคบเกิน โอเคตรงนี้ได้ละ โอเคตรงนี้ได้เห็น top speed ของจริงนะทุกคน290 300โอ้โหไม่ได้เห็นเลยทุกคนยังไปได้อีกนะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ <laughs> แต่เรามาถึงแล้วนะครับเอาว่า300บวกนะทุกคนอุ้ยไปไม่ได้ติดเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาทางก่อนตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ต้องเกิดใหม่ละถือว่าเป็นรถที่แรงมากๆ300บวกโอเคครับเรามาถึงที่จูนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอารถขึ้นนะครับขึ้น dyno ก่อนนะวัดแรงม้าเดิมๆก่อนนะฮะโอเคไปครับสตาร์ทนะครับเป็นรถขับหลังนะทุกคนล้อหมุนลั่นๆนะครับเสียงลั่นจัดน่าจะมาแล้ว850ม้า706 torque นะครับ850ม้าก็แรงนะแล้วก็จูนกันครับมีคนจูนอยู่ด้วย Audi RFT นะครับโอเคได้เวลาเราจูนแล้ว Open เราก็ใช้สูตรจูนตัวนี้เนาะ V6 3.8 นะครับอันนี้น้องเขาให้มานะ 275 ม้าก็แรงนะทุกคนแล้วเครื่องมันเบาด้วยนะ20 47 50 35 50โอเคน่าจะตรงเป๊ะ20 47 50 35 50นะครับ 5,000 บาทจูนพร้อมกัน2คันเลยแฮะโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มากดปุ่มปัก850ม้านะทุกคนจะได้กี่ม้าเนาะโอเคออดี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจูนไปกี่ม้า800โอ้โหใส่เครื่องอะไรอะ800ม้าเอง817ม้าเนาะอ่ะเดี๋ยวดูของเราบ้างจะได้พันกว่าม้าไหมน่าจะเรียบร้อยนะครับมาแล้ว1,275ม้าทุกคนโอ้โคตรแรงสูตรจูนที่น้องให้มันดีจริงๆ torque 1,237 torque กับแรงม้าพอกันเลยทุกคนผมว่ามันแรงมากเลยนะครับโอเคมาครับถอยหลังนะครับถอยหลังสวยเดี๋ยวเราจอดข้างร้านยางหน่อยเราจะต้องซื้อยางเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะกระเป๋าผมจะเต็มไหมอะเต็มทุกคนกระเป๋าเต็มนะครับโอ้โหผมจำเป็นนะทุกคนจำเป็นต้องทิ้งเครื่อง V8 เราเก็บเครื่องไว้ได้แล้วก็เทอร์โบนะแพงนอกนั้นมันถูกเก็บเกียร์ไว้ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเราซื้อล้อแค่4อันเนาะโอเคถึงร้านยางและ Apex Tire นะครับ Sport Tire นะฮะเราจะใช้สปอร์ตนะเพราะว่าอยากให้รถมันนิ่งๆนะวิ่งดีๆนะถ้า slick อะมันลื่นๆดีนะทุกคนเอาไป drift ก็ดีนะหรือไม่ก็ลง drag อะไรอย่างงี้มั้งก็มี daily ด้วยนะครับ eco นะครับสปอร์ตนี่แหละนะครับทรงซิ่งใช่ปะเราใช้เบอร์21260นะทุกคนแล้วก็ยาง20ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปนะเดี๋ยวดูทรงอีกทีนะทุกคนมันจะติดซุ้มไหมมันใหญ่ไปไหมนะครับหรือพอดีแต่มันก็ดูดีแหละผมว่าจะเอายาง15นะทุกคนแต่ล้ออาจจะเอาเท่าเดิมนะ21เนาะโอเคมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับยาง15ขอบ21เนาะ260นะครับ4เส้นนะครับประมาณนี้ยางบางๆนะทุกคนเก็บใส่เป๋าเรียบร้อยแต่ยางล้อเรามันพอดีเลยนะพอดีซุ้มนะสวยละนะครับ260เนี่ยกำลังดีเนาะเราใช้ยางบางลงไปนิดนึงน่าจะแบบ น่าจะเป๊ะนะครับแต่ล้อก็ใหญ่เหมือนเดิมนะไปดูของแต่งกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอ้โหทุกคนกินน้ำมันจัดน้ำมันจะหมดนะต้องเติมน้ำมันก่อนนะมาเต็มถังอยู่แล้วนะครับโอเคตัดเครื่องปลดเบรกมือมาดูซิมีชุดแต่งไหมโลเคตอะไรอย่างงี้นะครับ Merquist JF โอ้โหลื่นจัดทุกคนล้อตัวเนี้ยยางตัวเนี้ยนะครับ This store will close soon for upgrade ทุกคนเขาบอกร้านนี้จะปิดเพื่อที่จะอัปเกรดแฮะเฮ้ยจะมีของแต่งมาใหม่งั้นเหรอถ้ามีก็สวยดินะครับ Merquist อยู่ไหนเอ่ย Merquist JF ไม่มีทุกคนไม่ใช่ Merquist Z73 นะน่าเสียดายนะครับรู้สึกรถเบนซ์จะมีชุดแต่งแค่คันเดียวด้วยนะเนี่ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปลอง top speed กันหน่อยมาครับนะครับ drift นะครับโอ้โห drift แล้วก็รอบตัดนะ ปั๊บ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 เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังก่อนปังปัง มันปังแต่ไฟไม่ค่อยออกนะทุกคน นะครับอ่ะประมาณนี้นะ ปั๊บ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 ปังปังปัง ตะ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 แปดตะแปดโอ้โหฟันท่วมนะทุกคนนะ อย่างแรงนะแป๊บเดียว200นะ ดูดิ นะครับโอ้ยรถโอ้โหแป๊บเดียว300นะทุกคน แรงจัด325ทุกคนเป็นไงพอจูนแล้ว ความเร็วมาเลยนะครับความเร็วตึงนะครับรอบจี๊ดจัดนะครับ torque ก็จี๊ดนะครับแถมมีปุ้งปังด้วยนะครับ ปั๊บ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 นะครับ ปั๊บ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 โอ้โหเอาอะทุกคน รถแม่งแรงว่ะ300นะครับ ซื้อมา700,000โอ้โหตอนนี้เหลือ500,000นะทุกคน ก็ขาดทุน แต่ รถได้นะครับ คือรถดีนะครับซื้อมา700,000ก็ไม่รู้สึก ว่ามันแพงไปนะมันได้อะนะครับรถมันได้อะ ตัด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 ปาด feel มันได้อะทุกคน โอเคครับเข้าอุโมงค์กันหน่อย ปามเอาเลี้ยวไปดิเลี้ยวไปดิโอ้โหเลี้ยวช้า ให้เรากำลังกดคันเร่งมันเพลินนะครับแรงมากๆแต่ลื่นไปหน่อยเสียดายนะครับ ปิ้นหน่อย โอเคนะครับคือท้ายมันชอบปัดคันนี้นะครับน่าจะเป็นสไตล์ character ของ รถเครื่องวางหน้าแล้วก็ทรงแบบเนี้ยนะครับ ทรงท้ายปัดนะครับ ขับยากนะโอเคฮะเดี๋ยวเอารถขึ้นนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วกดปุ่มเขียวโอเคขึ้นไปเราก็ใช้ล้อเดิมแหละทุกคนตอนนี้นะครับล้อดาวเบอร์21 260 4เส้นเก็บใส่เป๋า2อันนะครับเพราะว่าเป๋าเต็มนะเอาออก2อันแล้วก็ยางนะครับมาครับอันนี้ยางสปอร์ตแล้วนะยางสปอร์ตปึ๊บนะครับอ่ะ2อันเรียบร้อยถอดอันนี้นะครับใส่อันนี้ถอดอันนี้ใส่อันนี้ นะทุกคนประมาณนี้นะน่าจะพอดีนะยางบางมากเดี๋ยวนี้เราต้องเอามาทิ้งก่อนนะครับก็วางที่ถังเลยเรียบร้อยเอาล้อออกมานะครับเอายางออกมาเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นเครื่องเรียบร้อย2ล้อถอดนะครับอันนี้หลบไปใส่นะครับล้อสุดท้ายเอารถลงโอ้พอทุกคนผมว่าพอดีเป๊ะนะครับตัดเครื่องปลดเบรกมือนะถอยหลังโอ้ทุกคนสวยนะครับแล้วเวลาเลี้ยวไม่ติดซุ้มด้วยนะพอดีจัดทุกคนแล้วล้อก็แบบเต็มพิกัดคือใหญ่จัดนะครับสวยอะเปิดไฟนะครับประมาณนี้นะทุกคน fitment นะ AMG GT Black อันนี้เขาเรียกว่าอะไรซื้อมาแต่งซิ่งเก็บเข้ากุนะไม่ใช่ซากนะครับซื้อมา 700,000 นะครับคันที่9นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูเวลาใน drag กันนะครับรอบตัดนะครับไฟแดงมาไฟแดง2เขียวไปครับ โอ้โห 6.5 น่าจะมีนะทุกคน 6.5 นะครับเดี๋ยวขอลองออกอีกแบบนึงนะออกแบบนี้นะครับไม่ได้รถไหลแล้วออกแบบกดเบรกอะทุกคนแต่ว่ามันรถมันไหลนะครับอันนี้เราลองชิดเส้นนะลองออกแบบรอบตัดแหละทุกคนนะครับ ปัดปัด ปัดปัดปัดโอ้โหช้ารอบนี้ จะช้านิดนึง แต่ดูเวลาหน่อย 6.5 นะครับถ้าเราจอดตรงนี้ได้ไหมทุกคนจอดบนเส้นนะลองดูนะว่าจะได้เวลาไหม มาแล้วไฟมาปาด ปาดนะครับ ซิ่งมา ปั๊บ โอ้โหได้นะทุกคนนะจอดแบบลักไก่นะ 6.37 เวลาดีด้วยลักไก่นิดนึง 6.37 เอาเรื่องนะครับทุกคนและนี่ก็คือเจ้า Mercedes-AMG GT Black เครื่อง V6 3.8 นะครับ 1,200 ม้า 1,200 กว่า torque ซื้อรถมาแต่งซิ่งเก็บเข้ากุคันที่ 9 ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ